ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ จะมารีวิวเป็นสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะ ก็มีแบบใหม่เข้ามาเพิ่มเติมเยอะเลยนะ แล้วก็มีของแบบเดิมเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูช่องทางการติดต่อกันเลยค่ะ นี่นะคะนี่ก็จะมีเป็นแบบมาใหม่ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนี่เป็นตัวอย่างค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะมีเป็น ID LINE นะคะ @qj8181g นะคะ แล้วก็จะมีเป็น IG นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นชื่อ IG นะคะ ชื่อ Beau shop kpop นะคะ แล้วก็จะมีเป็น Facebook นะคะ เป็นชื่อ Beau Shop นะคะ นี่เป็นภาษาไทยนะคะ ตามนี้เลยนะ ส่วนค่าจะส่งค่ะ จะส่งเป็นแฟลตเริ่มต้นที่ 40 บาทค่ะ ปลายทางเริ่มต้นที่ 50 บาทนะคะ รับโอนธนาคารกสิกรรับ wallet แล้วก็รับตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันนี้เป็นช่องทางการติดต่อนะคะ จะมีให้ 3 ช่องทางนะ แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งนะคะ จะเป็นช่องทาง Lazada นะ อันนี้ก็สามารถไปกดสั่งซื้อกันได้เหมือนกัน อันนี้นะคะจะเป็นชื่อหน้าหลักนะคะใน Lazada นะคะ ก็จะเป็นชื่อ Beau Shop เป็นภาษาไทยตามนี้เลยนะคะ นี่นะ สามารถไปกดค้นหาแล้วก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ อันนี้ก็มีลงไว้ให้เหมือนกันนะ พร้อมราคานะคะ จะเป็นตัวรูปสินค้านะคะ แล้วก็ราคาเนาะ จะมี ลงรูปไว้เหมือนกันใน IG เลยนะ สามารถกดติดตามใน Lazada ก็ได้นะคะ แทนการกดใน IG ก็ได้นะ ราคาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ มีลงราคาไว้แล้วนะ เราก็จะมีอัปเดตมาเรื่อยๆนะคะ จะลงพร้อมกับ IG เช่นกันค่ะ ก็ของมาใหม่ก็จะลงในนี้ก่อนเนาะ บางทีก็จะลงในนี้ก่อนแล้วค่อยลงคลิปนะคะ สามารถกดติดตามได้นะ แล้วก็สามารถไปใช้โค้ดส่วนลดของทางร้านนะคะ แล้วก็ทางของตัว Lazada เองก็ได้นะ หรือว่าไปใช้โค้ดส่วนลดพวกบัตรเครดิตหรือพวก wallet อะไรพวกนี้ก็ได้หมดเลยนะคะ สามารถไปใช้กันได้นะ แล้วก็มาสั่งซื้อใน Lazada ก็ได้ค่ะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ฝากกดติดตามใน IG ด้วยนะคะ IG ชื่อ Beau shop kpop ตามนี้เลยนะ อันนี้ก็จะลงรูปสินค้าใหม่พร้อมราคาคร่าวๆเหมือนกันค่ะ เป็นรูปตัวอย่างแบบนี้เลยนะคะ อันนี้อาจจะลงก่อนในคลิปอีกนะ สามารถไปกดติดตามแล้วก็กดดูได้นะคะ เราก็สามารถสั่งซื้อก่อนได้เลยนะ ประมาณนี้เลย เพราะบางอย่างอันนี้ก็คือลงก่อนแล้วมันก็หมดไปแล้วเนาะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ อันนี้ก็เพิ่งลงนะคะ ก็จะมีลงอัปเดตไว้ตลอดนะคะ ที่เข้ามาใหม่นะคะ ประมาณนี้เลย ก็จะมีบอกราคาไว้แล้ว แล้วก็จะมีแบบว่ารูปภาพบีบด้วยนะคะ ตามนี้เลยนะ นี่นะคะคร่าวๆจะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูของกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่แบบแรกเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้องมาการองนะคะ น้องราคาชิ้นละ7บาทนะ น้องจะเป็นตัวมาการองแบบนี้เลยนะคะ ไซส์ประมาณนี้เลยนะ เนื้อน้องจะนิ่มๆเด้งๆนะคะ นี่นะคะ จะเป็นบีบๆแบบนี้ได้เลยนะ ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้คือน่ารักมากๆ ไปตั้งโมเดลหรืออะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปบีบประมาณเล่นๆแบบนี้ได้เลยนะ ตัวนี้น้องมีหลายสีให้เลือกเลยนะคะ น้องสีสวยมากเลยนะ สีจะประมาณนี้เลยนะคะ ก็นี่นะ จะมีเป็นสีเขียวนะคะ จะมีเป็นสีครีมนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบออกสีเทาๆชมพูแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นสีชมพูเข้มแบบนี้นะ มีสีฟ้าแล้วก็เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ น้องสีสวยมากๆนะคะ นี่น่ารักมากๆเลยนะ ตัวนี้น้องราคาชิ้นละ7บาทค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อน้องจะแบบเด้งๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะ ประมาณนี้เลยนี้น้องราคาชิ้นละ7บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบราคาชิ้นละ15บาทนะคะ มาเริ่มกันที่แบบแรกเลยนะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัว Animal นะคะ จะมีหลายลายนะ ตอนนี้เข้ามาไม่เยอะแล้วนะขอเพิ่มเติมก่อนนะคะ ราคาชิ้นละ12บาทมีตัวนี้ด้วยนะ จะเป็นน้องพิซซ่าค่ะ จะมีเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ เป็นชมพูเข้มแบบนี้ แล้วก็เป็นสีม่วงนะคะ เนื้อนิ่มแล้วก็สโลนะ อันนี้มี2สีให้เลือกค่ะ อันนี้เหลือไม่เยอะเหมือนกัน ตัว Animal นะคะ ก็จะเหลือลายตามนี้เลยนะ อันนี้น้องราคาชิ้นละ15บาทนะคะ จะมีเป็นน้องสีเทาแบบนี้นะคะ เป็นสีเหลืองลายนี้นะ จะมีเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ น้องจะเนื้อนิ่มแล้วก็สโลประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เหลือมาเยอะแล้วนะ เราก็เข้ามาไม่เยอะนะคะ ราคาตัวนี้น้องราคาชิ้นละ15บาทค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้องวัวชกมวยแบบนี้เลยนะคะ น้องน่ารักมากๆ กลิ่นจะหอมสตรอเบอรี่มากๆเลยนะคะ แนะนำเลยตัวนี้สำหรับคนที่ชอบกลิ่นหอมสตรอเบอรี่นะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะ อันนี้น้องราคาชิ้นละ15บาทค่ะ ต่อมานะคะตัวนี้นะคะ น้องก็จะเป็นตัวฮีโร่นะคะ มีเข้ามาแล้วนะ น้องน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีลายเข้ามาตามนี้เลย ก็จะมีเป็นลายนี้นะคะน้องเป็นน้องฮีโร่นะ ก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวผู้หญิงลายนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสีลายนี้นะคะ นี่นะตามนี้เลย น้องราคาชิ้นละ15บาทค่ะ เนื้อจะนิ่ม slow ประมาณนี้เลยนะ เนื้อดีนะคะ น้องเป็นเนื้อมันเงานะคะ เนื้อดีเหมือนเดิมเลยนะ ชิ้นละ15บาทค่ะ ต่อมานะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอันนี้นะคะจะเป็นตัว LL นะ จะเหลือลายตามนี้นะคะ เหลือลายไม่เยอะแล้วนะ น้องจะเนื้อนิ่ม slow นะคะ อันนี้คือเหลือเท่านี้นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะ อันนี้คือน้องบอกก่อนว่าน้องอาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ ตามกาลเวลานะ เพราะว่าน้องค่อนข้างแบบหายากแล้วนะ อันนี้ก็คือมีเข้ามาเท่านี้นะคะ แล้วก็หมดแล้วหมดเลย ตัวนี้น้องก็จะมีลายตามนี้เลยค่ะ ลายแรกจะเป็นลายนี้ เนื้อดีเหมือนเดิมนะคะ ซื้อไปบีบเล่นกันได้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ เนื้อก็จะนิ่ม slow แบบนี้เลย ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นแบบราคาชิ้นละ15บาทเหมือนกันนะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ มาเริ่มดูกันที่แบบแรกเลยนะ แบบแรกเลยนะคะ ก็จะมีเป็นพวกถั่วนะคะนี่นะ อันนี้สามารถบอกกับทางร้านนะคะ ว่าให้คละไปก็ได้นะ เพราะว่าบางทีอาจจะแบบว่าให้ดูไม่ครบลายนะคะ เพราะว่าน้องมีมาหลายลายเลยนะ มีมาเยอะมากนะคะ หลายลายแล้วก็หลายสีเหมือนกันนะคะ อันนี้ทางร้านอาจจะคละสีไปให้นะคะ จะสามารถเลือกลายกันมาได้นะ ประมาณนี้เลยค่ะ อาจจะคละสีไปให้เพราะว่าน้องมีสีค่อนข้างเยอะนะ แต่แนะนำทุกชิ้นค่ะ เพราะว่าทุกชิ้นคือนิ่มแล้วก็สโลว์หมดเลยนะคะ เนื้อก็จะเป็นแบบประมาณนี้หมดเลยนะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะนี้ก็จะเป็นน้องถั่วค่ะ จะอยู่ในแพ็กเกจซีลทุกชิ้นนะคะ ราคาชิ้นละ15บาทนะ แล้วก็จะมีเป็นตัวแตงโมนะคะ เป็นลูกแบบนี้เลย เนื้อนิ่ม slow มากๆเลยนะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นส้มนะคะอันนี้ก็คือแบบ แนะนำเลยนะ เพราะว่าน้องก็ชิ้นใหญ่อยู่เหมือนกันนะ ราคาชิ้นละ15บาทค่ะ แล้วก็เนื้อดีมากๆด้วย แล้วก็แบบต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะ จะมีเป็นแบบดาวนะคะนี่นะ จะเป็นพวกลายพวกนี้นะคะ อันนี้คือเข้ามาไม่เยอะนะ น้องมีหลายลายเลยนะคะ อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ทางร้านขอคละลายไปให้นะ นี่นะคะ ถ้าจะเลือกตัวนี้เนาะ ก็จะคละสีคละลายไปให้นะคะ แต่แนะนำนะคะ ทุกชิ้นทุกลายคือสวยหมดเลยนะ แล้วก็จะมีเป็นเจ้าตัวเห็ดแบบนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เนื้อดีหมดเลย แล้วก็จะมีเป็นน้องเกี๊ยวนะคะ นี่นะจะเป็นเกี๊ยวแบบนี้ อันนี้คือแบบตำนานมากเลยนะ ค่อนข้างหายากนะคะ แต่ก่อน แนะนำมากเลยนะ นี่นะคะ เนื้อคือดีมากๆ แนะนำให้เก็บกันเลยนะ ตัวนี้ค่อนข้างหายากเหมือนกันนะคะ เป็นน้องเกี๊ยวแบบนี้เลยค่ะ เนื้อจะนิ่มสโลว์มากๆเลยนะ อันนี้ ห่างหายจากช่องนี้ไปนานมากเลยนะตัวนี้ แนะนำค่ะ ราคาชิ้นละ15บาทนะ แล้วก็จะมีเป็นตัวครัวซองแบบนี้ค่ะ15บาทเช่นเดียวกันนะ แล้วก็จะมีเป็นตัวพวกโดนัทนะคะ มีเป็นพวกชูโรสอะไรแบบนี้จะขอคละไปให้นะคะ ในหมวดพวกโดนัทแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีเป็นน้องหมีไอติมนะคะ ตัวนี้น้องมีมาหลายสีเลยด้วยนะ เนื้อนิ่ม slow ค่ะ มีเป็นตัวนี้ด้วยนะคะ นี่นะ น้องน่ารักนะคะ เนื้อนิ่ม slow เหมือนกัน เป็นแบบประมาณนี้เลย แล้วก็จะเป็นมินิปังปอนนะคะ นี่นะ จะเป็นตัวรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นหน้าแบบนี้เลยนะ น่ารักมากๆ แล้วก็เนื้อดีทุกชิ้นเลยนะคะ มีมาหลายสีเหมือนกัน อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ นี่นะคะ เนื้อนิ่ม slow มากๆเลยนะ ชิ้นละ15บาทค่ะ มีเป็นพวกไอติมโคนแบบนี้ด้วยนะคะ เนื้อนิ่ม slow มากๆ แนะนำล็อตนี้คือเนื้อดีทุกชิ้นเลยค่ะ มีเป็นพีชด้วยนะ อ๋อ ลูกท้อค่ะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีบิสกิตด้วยนะคะ นี่นะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ประมาณนี้เหมือนกัน นี่นะคะ น้องมีหลายลายเลย15บาทนะคะ ก็มีเป็นตัวนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ เนื้อดีเหมือนตัวตะกี้นี้เลยนะคะ เนื้อจะเป็นแบบเดียวกันเลย เนื้อดีมากๆ อันนี้ก็จะมีเป็นเต่านะคะ น้องจะเป็นหน้าแบบนี้นะ นี่นะคะ มีหลายสีเหมือนกันนะคะ เป็นหน้าแบบเป็นหน้าหมีแบบนี้เลยนะ น่ารักมากๆค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัว Italian bread นะคะ ชิ้นละ15บาทนะ ล็อตนี้มาคือเนื้อดีมากๆ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นพวกเมลอนบันนะคะ อันนี้ก็คือเนื้อดีเช่นกันนะ เนื้อเป็นแบบนี้เลยค่ะ พวกนี้เป็นน้อง เนื้อจะเป็นแบบเนื้อสกุชี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบวัฟเฟิลแบบนี้ด้วยนะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นน้องแครอทด้วยค่ะ เนื้อดีนะคะ แล้วก็อ้วนมากเลยแนะนำเลยนะคะ 15 บาทเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะ ราคาชิ้นละ15 บาทนะ ก็จะเป็นพวกนี้เลยค่ะ เป็นแบบสกุชชี่ homemade แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมีมาด้วยกัน 2 แบบเลยนะคะ ก็จะมีเป็นแบบโดนัทแบบนี้นะ มาดูแบบแรกกันก่อนนะคะ เป็นโดนัทแบบนี้เนื้อน้องจะแบบนิ่ม slow ประมาณนี้เลย เนื้อน้องจะนิ่มๆแบบนี้นะคะสำหรับคนชอบงาน homemade แบบนี้นะคะ เนื้อค่อนข้างดีนะ แล้วก็เนื้อจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะ มี ball chain แบบนี้ทุกชิ้นให้นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เอาไปห้อยพวงกุญแจได้เลย งานน้องจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้คือเป็น homemade นี่คือมีหลายลายนะ เดี๋ยวให้ดูลายคร่าวๆค่ะ ก็จะมีลายประมาณนี้เลยนะคะ จะมีเป็นลายนี้นะ ลายนี้ค่ะ ลายนี้แล้วก็ประมาณลายนี้นะคะ แล้วก็โดนัทนะคะ จะมีลายตามนี้อีกนะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับใครสนใจลายไหนนะคะ สามารถแคปรูปไปได้เลยนะคะ นี่นะน้องจะเป็นแบบงาน homemade นะคะ น้องจะแบบน่ารักมากๆนะคะ นี่นะ เป็นสกุชชี่ประมาณนี้เลยนะคะ ราคาชิ้นละ15 บาทนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเค้กแบบนี้เลยนะคะ นี่ประมาณนี้เลย อันนี้ก็ มีลายประมาณนี้เหมือนกันนะคะ จะมีเป็นลายนี้สีนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ แบบกระโปรงแบบนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นลายไอติมแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ น้องราคาชิ้นละ15 บาทเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ น้องจะเป็นตัวสกุชชี่ homemade ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะคะ อันนี้น้องก็จะเป็นพวกขนมพวกอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะ น่ารักมากๆเลยนะคะ น้องเนื้อดีมากๆด้วยนะ ราคาชิ้นละ 25 บาทค่ะ ตัวนี้งานดีมากๆนะคะ น้องจะเป็นแบบนี้เลย ทุกชิ้นนะคะ จะมีกลิ่นหอมด้วยนะ เนื้อดีแบบนี้ทุกชิ้นเลยค่ะ มีหลายลายให้เลือกเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ น้องจะมาลายประมาณนี้เลย จะมีเป็นลายนี้ค่ะ นี่นะคะ จะเป็นตัววอฟเฟิลไอติมนะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นแบบคุกกี้โดนกัดแบบนี้นะคะ เนื้อนิ่ม slow ค่ะ เป็นแบบนี้เลย ก็จะมีเป็นแบบถ้วยคัพเค้กแบบนี้นะคะ แล้วข้างบนก็จะมีเป็นตัวคุกกี้ด้วยนะ นี่นะคะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow ค่ะ ประมาณนี้เลย แล้วก็นี่นะคะจะเป็นตัวช็อกโกแลตนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างทางร้านนะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ แล้วก็ทุกชิ้นคือน้องชิ้นใหญ่แล้วก็ตั้งโต๊ะได้ด้วยนะคะ ไปตั้งโต๊ะเล่นได้เลยนะ ลายสวยมากๆค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนจะเป็นตัวแบบว่า เป็นตัวน่าจะเป็นทาร์ตไข่ไม่ก็คัพเค้กนะ เนื้อดีมากๆนะคะ แนะนำเลย นี่ค่ะ แล้วก็นี้จะเป็นเหมือนบรอกโคลีนะคะ นี่นะ จะมีปลานี้ค่ะ มีปลานี้สีนี้นะคะ เนื้อดีด้วยนะ แนะนำเลยค่ะ อันนี้น้องราคาชิ้นละ 25 บาทนะคะ ตั้งโต๊ะได้เลยนะ น่ารักมากๆ สามารถดูรูปตัวอย่างใน IG เลยนะคะสำหรับคนที่อยากเห็น รูปชัดๆนะคะ อันนี้นะคะเป็นตัวขนมปังนะน้องราคาชิ้นละ 25 บาทนะคะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยนะ เนื้อดีเลยด้วยนะคะ แนะนำเลย อันนี้เนื้อจะเป็นประมาณแบบนี้ค่ะ ราคา 25 บาทค่ะ เป็นตัวขนมปังแบบนี้นะ ต่อมานะคะนี้ก็จะเป็นตัวเป็ดนะคะ เป็ดแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างค่ะ น้องจะเนื้อนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลยนะ ราคาตัวนี้นะคะชิ้นละ ราคาตัวนี้นะคะ น้องราคาชิ้นละ 20 บาทนะ จะเป็นแบบนี้นะคะ มี ball chain แบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยนะคะ แพ็กเกจเป็นแพ็กเกจ seal ค่ะ ตอนนี้เหลือมาเยอะแล้วนะคะ น้องจะเป็นแบบหมวกกันน็อกลายสไปเดอร์แมนแบบนี้เลยนะคะ 20 บาทนะ ขอเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีเป็นตัวกล่องสุ่มด้วยนะคะ กล่องสุ่มอันนี้นะคะ เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆนะคะอันนี้ราคา 150 บาทนะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ แต่สามารถสั่งตามงบได้เลยนะคะ แบบรวมส่งหรือยังไม่รวมส่งก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถระบุได้เหมือนกันว่าจะเอาแค่ของแท้หรือว่าของไม่แท้อย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือคละกันไปก็ได้นะ สามารถระบุกันมาได้เลยนะคะนี่เป็นแค่ตัวอย่างนะ อาจจะได้กล่องไซส์ใหญ่กว่านี้ด้วยซ้ำนะ ประมาณนี้เลยนี่แค่ตัวอย่างค่ะ 150 บาทนะคะ แบบต่อมานะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบราคาชิ้นละ 35 บาท 3 ชิ้น 100 นะ ก็จะเหลือเป็นตัวนี้นะคะ จะมีเป็นตัวชิกิรินะคะ จะมีเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็ลายนี้นะ น้องมี ball chain ด้วยนะคะ เนื้อจะนิ่ม slow ค่ะ ชิ้นละ 35 บาท 3 ชิ้น 100 ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ เหลือ 3 ชิ้นสุดท้ายนะ จะเป็น 3 สีนี้เลยนะคะ จะมีเป็นสีม่วงค่ะ สีส้มแบบนี้ แล้วก็สีเขียวแบบนี้เป็นลาย LL นะคะ 35 บาท 3 ชิ้น 100 นะคะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นแบบราคาชิ้นละ 39 บาทนะคะ ก็จะมีเป็นเค้กนะคะ นี่นะจะเป็นเค้กลายนี้เลยนะคะ น้องลายสวยมากๆนะ อันนี้มีเข้ามาแค่อย่างละชิ้นนะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ มีสีฟ้าแล้วก็สีชมพูแบบนี้เลย เนื้อดีมากๆ อันนี้ราคาชิ้นละ 39 บาทนะคะ นี่นะน้องก็จะแบบมีตรงนี้ด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบเค้กประดาน้ำแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นตัว bun นะคะ อันนี้น้องราคาชิ้นละ 39 บาทเหมือนกันนะ ข้างหลังนะคะจะเป็นแบบนี้เลย เป็น bun แบบนี้นะคะ นี่นะคะ น้องก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ เนื้อดีนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นลายแบบนี้เลยนะคะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ 39 บาทค่ะ นี่นะ ต่อมานะคะ ราคาชิ้นละ 39 บาทนะ ก็จะมีเป็นตัวนี้ค่ะ อันนี้น้องจะเป็นตัวเสือนะคะ เป็นตัวแมวนะคะ เป็นแมวแบบนี้นะคะ น้องจะแบบมีหลายลายเลยนะ น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่เป็นตัวอย่างค่ะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow นะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นลายแรกค่ะ เป็นลายนี้ มีแพ็กเกจทุกชิ้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี่นะคะ เนื้อจะประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีลายนี้ค่ะ มีเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็ลายนี้นะคะ 39 บาทค่ะ ต่อมานะคะ ราคา 39 บาท ก็จะมีเป็นตัวเจ้าหญิงค่ะ นี่นะ มีเข้ามาแล้วนะคะ ล็อตนี้มาคือเนื้อน้องจะนิ่มๆ slow แบบนี้เลยนะ เนื้อจะนิ่มกว่าเดิมด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นสีชมพูนะคะ มีเป็นสีฟ้าแบบนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ราคา 39 บาทนะคะ เป็นน้องเจ้าหญิงนะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นตัวเค้กนะคะ ก็จะมีเป็นเค้กโลมาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้มี2สีให้เลือกค่ะ จะมีเป็นสีฟ้าแล้วก็สีชมพูแบบนี้นะ น้องจะเนื้อนิ่ม slow ทั้งคู่เลยนะคะ แนะนำเลยนะ แล้วก็ลายค่อนข้างสวยเลยนะคะ ลายจะเป็นแบบนี้เลย แนะนำเลยนะ นี่นะคะ เนื้อเป็นแบบนี้เลย ล็อตนี้มีเข้ามาเยอะด้วยนะ นี่นะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ39บาทค่ะ เป็นตัวเค้กแบบนี้เลย สามารถไปตั้งโมเดลได้เลยนะ น่ารักมากๆนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวก้อนเมฆนะคะ น้องราคา39บาทเหมือนกันนะ มี3สีด้วยกันค่ะ จะมีเป็นสีชมพูนะคะ เป็นสีรุ้ง แล้วก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้ เนื้อนิ่ม slow มากๆเลยนะ ตัวนี้39บาทค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวลูกเจี๊ยบนะคะ น้องเป็นงานราคาเซลล์นะ แต่เนื้อชิ้นใหญ่มากๆนะคะ นี่นะ แล้วก็อันนี้จะราคาชิ้นละ39บาทค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวไอติมนะคะ ราคา39บาทนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเค้กนะคะ เป็นนกฟลามิงโก้แบบนี้เลยนะ อันนี้ราคาชิ้นละ39บาทค่ะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยนะ อันนี้นะคะเป็นตัวยูนิคอร์นนะคะ น้องจะนั่งแบบนี้เลยนะ ราคาตัวนี้39บาทเหมือนกันค่ะ เนื้อดีมากๆนี้มีมาสีนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นตัวลูกสตรอเบอรี่นะคะ เป็นแบบนี้เลย น้องมาชิ้นใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เนื้อดีมากๆ แนะนำเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นลูกสตรอเบอรี่แบบนี้เลย ล็อตนี้มาคือเนื้อดีแล้วก็เนื้อนิ่ม slow มากๆเลยนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ39บาทนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นลูกสตรอเบอรี่แบบนี้นะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวต้นกระบองเพชรนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย เนื้อนิ่ม slow นะ เอาโทษทีค่ะ น้องราคาชิ้นละ39บาทนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ แนะนำนะคะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นแพนด้าเอกนะคะ อันนี้น้องราคา39บาทเหมือนกันนะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะนี้เป็นตัวสับปะรดนะคะ นี้บอกก่อนน้องเป็นงานราคาเซลล์นะ อาจจะมีตำหนินะคะ เป็นแบบว่าพวกการกดทับนะคะ จริงๆคือน้องชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ เป็นแบบชิ้นใหญ่นะ นี่นะคะ แล้วก็อาจจะแบบว่ามีตำหนิการกดทับนะคะ เลยเป็นงานราคาเซลล์นะ ราคาชิ้นละ39บาทค่ะ เนื้อดีมาก เนื้อจะแบบเหมือนของแท้เลยนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้องแพนด้านะคะ อันนี้จะอยู่ในเป็นน้องหมีแบบนี้นะคะ อยู่ในแพ็กเกจแบบนี้เลยนะ น้องเป็นสีกาแล็กซี่ค่ะ เนื้อนิ่ม slow มากๆนะคะ ชิ้นละ39บาทค่ะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นตัวเค้กนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด4สีนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็จะมีเป็นสีชมพูนะคะ สีฟ้านะ แล้วก็จะเป็นสีเหลืองสีแดงแบบนี้เลยนะคะ น้องมี4สีด้วยกันนะคะ ล็อตนี้เข้ามาเยอะมากๆ แล้วก็เนื้อดีด้วยนะคะ น้องจะเนื้อแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เนื้อดีแบบนี้เลยแนะนำเลยนะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะ ตัวนี้สามารถตั้งโมเดลได้เหมือนกันค่ะ อันนี้คือน้องจะเป็นแบบเค้กสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะ เนื้อนิ่ม slow ค่ะ ชิ้นละ39นะ อันนี้นะคะก็จะมีเป็นมังคุดด้วยนะคะ น้องราคาชิ้นละ39บาทเหมือนกันค่ะ เป็นตัวมังคุดนะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อน้องนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ เนื้อค่อนข้างดีเลยนะ เนื้อจะแบบว่านิ่ม slow แบบนี้นะคะ จะแน่นนิ่ม slow แบบนี้เลย ราคาตัวนี้นะคะ ชิ้นละ39บาทค่ะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ อยู่ในแพ็กเกจนี้ ต่อมาราคาชิ้นละ39บาทนะคะ ก็จะมีเป็นแบบนี้ด้วยนะ อันนี้จะเป็นน้องถั่วนะคะ นี่นะ อันนี้เข้ามาไม่เยอะนะคะ เนื้อดีมากๆ39บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นน้องแมวสีเขียวแบบนี้ อันนี้ก็39ค่ะ มีเข้ามาไม่เยอะนะตัวพวกนี้นะ แต่เนื้อดีมากๆนะคะ แบบให้เก็บสะสมกันได้เลย แล้วก็จะมีเป็นตัวไอติมนะคะ เป็นไอติมแบบนี้ เนื้อนิ่ม slow เหมือนกัน อันนี้ก็39ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นน้องแมวสีชมพูแบบนี้นะคะ อันนี้ก็39บาทเหมือนกันนะ เนื้อดีมากๆ คือแบบแนะนำมากๆเลยนะ นี่นะคะ soft slow มากเลยนะตัวนี้ นี่นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัววัวนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ39บาทเหมือนกันนะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลยค่ะ เนื้อคือดีมากๆเลยนะ แนะนำเลยค่ะ นี่นะคะ สวยมากด้วยนะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นตัวคิตตี้นะคะ อันนี้นะคะมี2สีด้วยกันนะ จะมีเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็สีฟ้าแบบนี้ตั้งโมเดลได้เหมือนกันนะ น้องจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ น้องราคาชิ้นละ39บาทนะ มี2สีให้เลือกด้วยกันค่ะ จะมีเป็นสีแดงแล้วก็สีฟ้าแบบนี้เลยนะ นี่นะคะล็อตนี้มีเข้ามา2สีแบบนี้เลย ตั้งโมเดลได้นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ ต่อมานะคะก็เป็นตัวนี้นะน้องราคาชิ้นละ39เหมือนกันนะคะ แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้เลย ตัวสกุชชี่นะคะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลยนะคะ เนื้อดีมากๆนะ อันนี้ราคา39บาทนะคะ สามารถดูตัวอย่างใน IG เลยนะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นตัวหอยทากนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลย น่ารักมากๆนี่น้องเป็นแบบไซส์จัมโบ้นะคะ อันนี้คือจะมีอยู่2สีด้วยกันนะ ก็จะมีเป็นสีม่วงแล้วก็สีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ เนื้อก็คือจะดีมากๆเลยนะ เนื้อเป็นแบบนี้เลยนะคะ นิ่ม slow มากๆนะคะ ตัวนี้แนะนำเลย อันนี้ราคาชิ้นละ39บาทค่ะ มี2สีให้เลือกนะ ต่อมานะคะนี่ก็เป็นตัวชิคลีนะคะ ราคา39บาทมี2ลายนะ เหลือแค่2ลายนี้แล้วนะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นตัวอมยิ้มนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้ค่ะ อยู่ในแพ็กเกจนี้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอมยิ้มนะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะ อันนี้ก็คือจะแบบมี2ด้าน2สีแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดีมากๆ ตัวนี้นะคะ น้องราคาชิ้นละ39บาทเหมือนกันค่ะ เนื้อดีมากๆเลยนะ แนะนำเลยนะคะ นี่นะแพ็กเกจจะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะนี้เป็นโดนัทนะนี่ก็จะมีเป็นแบบแพ็กเกจแบบนี้นะคะน่ารักมากๆเลยนะ ตัวนี้น้องราคาชิ้นละ39บาทค่ะ มี2สีให้เลือกด้วยกันนะ จะมีเป็นสีชมพูแล้วก็สีน้ำตาลค่ะ ขอเพิ่มเติมนะคะ มีเป็นพีชชิ้นละ25บาทด้วยนะคะ น้องเนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ อยู่ในแพ็กเกจนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นแบบจุดปักกี้นะคะ แล้วก็เป็นสายสีดำแบบนี้นะคะ แพ็กเกจจะเป็นแพ็กเกจ10ล็อกนะคะ เป็นแพ็กเกจแบบนี้เลย เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ น้องอยู่ในแพ็กเกจเดียวกับแพ็กเกจนี้เลยนะ นี่นะคะ อยู่ในแพ็กเกจเดียวกันเลยนะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ น้องก็จะเป็นตัวบอลคริสต์มาสแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆ มีสายสีดำให้ด้วยนะ นี่นะคะ ไปห้อยพวงกุญแจได้เลยนะคะ น่ารักมากๆ แล้วก็เนื้อดีมากๆนะคะ แนะนำเลย ตัวนี้ราคาชิ้นละ39บาทค่ะ นี่นะคะ ต่อมานะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวนกฮูกนะคะ จะเป็นตัวนกฮูกสีเหลืองแบบนี้เลยนะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ39บาทเหมือนกันค่ะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow นะ แพ็กเกจจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นนกฮูกนะคะ จะเป็นตัวลายนี้สีขาวแบบนี้นะคะ เนื้อนิ่ม slow มากๆเลยนะ แนะนำเลย ตัวนี้ราคาชิ้นละ39บาทเหมือนกันค่ะ อยู่ในแพ็กเกจนี้ ต่อมานะคะก็จะเป็นแบบราคาชิ้นละ35บาทนะอ๋อชิ้นละ45บาทนะคะนี่นะ แบบแรกเลยนะคะ จะเป็นตัวซาลาเปานะคะ เป็นเปาเข่งแบบนี้ ข้างในนะคะ น้องจะเป็นเปา3ลูกนะคะ สามารถดูรูปตัวอย่างใน IG เลยนะ อันนี้มีทิ้งรูปมาให้แล้วนะคะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็นตัวเข่งแบบนี้นะคะ ได้พร้อมเข่งแบบนี้เลย อันนี้ราคา45บาทนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ45บาทต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นน้องซูชินะคะ น้องน่ารักมากๆ จะเป็นแบบหน้าแบบนี้เลยนะ สามารถดูรูปได้ใน IG เลยนะคะ เนื้อจะดีมากๆเลยนะ เนื้อจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ แนะนำเลยนะ น้องเป็นแบบเนื้อสกุชชี่แบบนิ่มมากๆ นี่นะคะ แบบไม่ได้เคลือบเลยนะ อันนี้เป็นแพ็กเกจ10ล็อกแบบนี้ค่ะ ตัวนี้45บาทค่ะ ต่อมานะคะนี้ก็จะเป็นตัวนี่เลยค่ะ เป็นน้องมาการองนะคะ เป็นของ Ariel นะ เป็นลาย Ariel แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของดิสนีย์แท้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวลายเส้นเนาะ แล้วก็นี้นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย เป็นมาการองนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว ball chain นะคะ จะมีแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยนะคะ แนะนำเลย ตัวสกุชชี่คือเนื้อดีมากๆนะคะ เนื้อ soft slow มากๆนะคะ แล้วก็จะแบบมี glitter แบบนี้ด้วยนะ น่ารักมากๆ แนะนำเลยค่ะ นี่นะคะ เนื้อนิ่ม slow มากๆเลยนะ แนะนำเลย ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นตัวน้องข้าวแกงนะคะนี่นะ ราคา 45 บาทนะคะ บอกก่อนว่าน้องเป็นงานราคาเซลล์นะคะ ทุกคนน้องเป็นของแท้นะ เป็นของ Toy Box Shop นะคะแล้วก็จะเป็นของ Decome Shop ทำร่วมกันนะ ประมาณนี้เลย แต่น้องไม่มีแพ็กเกจนะคะ มาไม่มีแพ็กเกจอยู่แล้วเนาะแล้วก็เป็นงานราคาเซลล์ค่ะ ซึ่งมีตำหนินะคะตำหนิมาจากโรงงานนะ เป็นตำหนิแบบการกดทับนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นแบบรอยสีรอย crack เล็กน้อยประมาณนี้เลยนะคะ ตามกาลเวลาเลยนะ เพราะว่าน้องค่อนข้างหายากแล้วค่ะ ตัวเนื้อนะคะ เนื้อจะเป็นแบบนี้ทุกชิ้นเลย คือแนะนำเลยนะคะ เนื้อดีมากๆ อันนี้คือแบบไม่ได้ติดถุงเลยนะ นี่นะคะ ถ้าให้ดูเนื้อก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เนื้อดีมากๆ แล้วก็ลายเส้นมีแบบนี้ให้ทุกชิ้นนะคะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ 45 บาทค่ะ ไซส์ใหญ่ไซส์แบบไซส์เท่ามือแบบนี้เลยนะ ไซส์ใหญ่กว่ามือด้วยนะ ประมาณนี้เลย อันนี้ราคาชิ้นละ 45 บาทค่ะ ตอนนี้เหลือมาเยอะแล้วนะ เพราะว่าตอนแรกน้องมาเยอะมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นตัว bun คริสต์มาสนะคะ น้องน่ารักมากๆ มาล็อตนี้คืองานดีด้วยนะ งานดีเหมือนเดิมเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ ทุกล็อตเลยนะ จะเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะคะ เนื้อดีมากๆนะคะ soft slow แบบนี้เลย นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็นี่นะคะนี่จะเป็น tag นะคะ เป็นตัว tag น้องนะคะ แนะนำเลยนะ เพราะว่าขายดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องเนื้อดีงานดีมาก ตัวนี้ก็อาจจะมีกลิ่นหอมเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายเส้นด้วย มีลายเส้นให้ทุกชิ้นเลยค่ะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ 50 บาทนะทุกคน เข้ามาล็อตนี้เข้ามาไม่เยอะนะคะ ตอนแรกเข้ามาเยอะมากเลยนะ แล้วก็หายไปเยอะแล้วนะ ตัวนี้ราคา 50 บาทค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวน้องกระต่ายงานราคาเซลล์ค่ะ ทุกคน ตัวนี้ค่อนข้างหายากแล้วนะ ตัวนี้เป็นของแบรนด์นี้เลยนะคะ นี่นะคะ ตัวน้องนะคะก็คือจะมีตำหนิการกดทับแบบนี้เลย soft slow มากๆนะคะ แนะนำเลย ข้างในคือจะมีเป็นแบบ tag อะคริลิกแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นตัวสีกาแล็กซี่นะคะ แล้วก็จะเป็นสีรุ้งแบบนี้นะคะ 2 ตัวนี้กลิ่นจะไม่เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ทั้งคู่จะกลิ่นไม่เหมือนกันนะ คือกลิ่นหอมมากๆนะคะ เป็นแบบกลิ่นสบู่กับกลิ่นมะลินะ แนะนำเลยนะคะสำหรับคนชอบกลิ่นพวกนี้นะคะ มี 2 สีให้เลือกค่ะ ราคา 50 บาท ตัวนี้นะคะน้องก็จะเป็นตัวเลมอนนะคะ นี่นะจะเป็นตัวของ Bunny Cafe นะคะ ตัวนี้จะเป็น tag แบบนี้ แล้วก็นี้จะมีเป็น นี่นะคะ เป็นพวงกุญแจเป็นแบบนี้ให้ด้วยทุกชิ้นเลย นี่นะคะ ตัวสกุชชี่น้องจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือเหลือแค่ 3 ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ จะมีลายเดียวค่ะ ก็คือจะเป็นตัวลายเลมอนนะคะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ 55 บาทนะคะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ต่อมานะคะ ราคาชิ้นละ 60 บาทนะคะ ก็จะมีเป็นตัวนี้นะ อันนี้คือน้องจะเป็นตัวสกุชชี่นะคะ จะเป็นงานกล่องแบบนี้เลยนะคะ น้องเป็นงานราคาเซลล์เหมือนกันค่ะ ก็จะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ ตามกาลเวลานะนี้เป็นของซาคิแลนด์ค่ะ นี่นะ รุ่นนี้ก็ค่อนข้างหายากอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบโดนัทนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นกบนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเป็ดแบบนี้เลย น้องอยู่ในกล่องแบบนี้นะคะ เนื้อนิ่ม slow นะ ตัวนี้มีถ่าย ลงใน IG แล้วนะคะ สามารถไปดูกันได้นะคะ กล่องละ 60 บาทค่ะ จะได้พร้อมกล่องแบบนี้ไปเลยนะคะ มี 2 แบบให้เลือก ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นแบบราคา 65 บาทนะ ก็จะมีเป็นตัวไอติมนะคะ เป็นไอติมหมีแบบนี้ เนื้อนิ่ม slow ค่ะ อันนี้ก็อยู่ในแพ็กเกจซิปล็อกแบบนี้นะคะ อันนี้ 65 บาทนะ แล้วก็จะเป็นหมีนะคะ นี่นะ อันนี้ก็ 65 บาทเหมือนกันค่ะ เนื้อดีมากๆ ตัวนี้เหลือน้อยแล้วนะทั้งคู่เลยนะคะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นตัวเค้กนะคะ ตัวนี้เป็นของอันนี้นะคะเป็นของซาริโอแท้นะ น้องก็จะมีลายเส้นอยู่ในกล่องนะคะลายเส้นอยู่ตัวสกุชชี่นะคะ ด้านหลังนะ ตัวนี้น้องราคาชิ้นละ 420 บาทค่ะ น้องเป็นของแท้แล้วก็ค่อนข้างหายากนะตัวนี้ นี่นะคะ น้องเป็นไซส์จัมโบ้นะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้นะคะ คือไซส์ใหญ่มากๆนะ สามารถดูคลิปบีบนะคะ ได้ใน IG เลยนะนี่ก็มีลงไว้ให้ค่ะ หรือคลิปเก่าๆก็มีไว้ให้แล้วนะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ น้องจะเป็นตัวอยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะน่ารักมากๆ ราคาตัวนี้นะคะชิ้นละ 420 บาทนะคะ ตอนนี้เหลือไม่เยอะนะ คร่าวๆนะคะจะมานี้เลยนะคะสำหรับใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อตาม ID Line ของทางร้านได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็น IG หรือ Facebook ก็ได้นะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อทาง Lazada ก็ได้นะคะ ตัวนั้นก็จะมีตัวโค้ดส่วนลดนะคะ ของทางร้านแล้วก็จะมีเป็นของตัว Lazada เองด้วยเนาะแล้วก็มีพวกโค้ดส่วนลดนะคะในของ Wallet นะคะแล้วก็มีเป็นของพวกบัตรเครดิตอะไรพวกนี้สามารถไปใช้กันได้นะ แล้วก็สามารถไปสั่งซื้อหรือกดติดตามดูอัปเดตได้หมดเลยนะคะ ใน IG ด้วยนะ IG จะลงรูปสินค้าใหม่พร้อมราคาไว้ให้ตลอดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า